ทักทายกันตอนแลงๆค่ะ ทุกคน ทักทายกันตอนแลงจ้า ให้เบิ่งบรรยากาศรอบแลงเนาะค่ะเนาะ มีคนถามมาว่า ร้านขายก๋วยเตี๋ยว นี่จ้า ร้านขายก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวแชมป์นี่ปิดจักทุ่มน้อ เพิ่นว่า หลังจากเปิดขายมาตั้งแต่ 8 โมงเช้าเนาะค่ะเนาะ เปิดร้านตั้งแต่ 8 โมงเช้า บัดนี้ลูกค้าเพิ่นอยากฮู้เวลาปิดร้าน เวลาปิดร้านนี่สิปิดอยู่ประมาณ 2 ทุ่มเด้อค่ะ สำหรับน้องๆ หนูๆ หรือว่าเพื่อนๆ ทุกคนเนาะค่ะเนาะ อยากซดฮ้อนๆ อยากกินก๋วยเตี๋ยวแชมป์รอบแลง มาได้เด้อจ้าเด้อ บ่ทันปิดร้านง่าย ยังขายอยู่เด้อค่ะ ตอนนี้ เปิดไปถึง 2 ทุ่มจ้ะ ทุกวันค่ะ ของทุกวันค่ะ ของทุกวันเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดอยากมาซดฮ้อนๆ รอบแลงเนาะค่ะเนาะ จักหน่อยโต้ลมหนาว บรรยากาศหน้าร้านค่ะ บรรยากาศหน้าร้านนั่งกิน แล้วก็ต่อไปก็สิเป็นมุมนี้ล่ะจ้ะ นั่งกินก๋วยเตี๋ยวกับแสงไฟแจ้งๆ หน้าร้านค่ะ มาได้เด้อจ้าเด้อ พิกัดร้าน ต.มงคลทรัพย์ บ้านเหล่าพรวนเด้อจ้าเด้อ บ้านเหล่าพรวน ตำบลเหล่าพรวน อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ อันนี้เป็นร้าน ต.มงคลทรัพย์ค่ะ อันนี้ก็ร้าน ต.มงคลทรัพย์คือกัน แต่ตอนนี้เฮามารีโนเวทใหม่เนาะค่ะเนาะ ทำเป็นโรงอาหาร ทำเป็นโรงอาหาร ขายอาหารค่ะ ทุกๆ คน อาหารพวกนี้กะที่ขึ้นป้ายไว้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอันร้านก๋วยเตี๋ยวแชมป์นี้เปิด มื้อนี้เป็นวันที่ 4 ค่ะ แล้วก็รายการพวกนี้ที่เตรียมไว้ ทางร้านเตรียมไว้ คือเป็นรายการเร็วๆ นี่ค่ะ ทุกคน เป็นรายการเร็วๆ นี่เด้อจ้าเด้อ ข้าวมันไก่ อันนี้เป็นรายการต่อไป และก็เป็นรายการเร็วๆ ค่ะ ขึ้นให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ เป็นรายการบ่นานเกินรอค่ะ เจอกันแน่นอนกับรายการพวกนี้นะคะ ให้ลูกค้าเพิ่นได้ฮู้เนาะค่ะเนาะ พิกัดร้านตอมงคลทรัพย์ค่ะทุกคน บ้านเหล่าพรวนเด้อจ้าเด้อ หรือเอิ้นกันง่ายๆว่า บ้านเหล่าพรวน อยู่คุ้มใต้จ้ะ ตรงกันข้ามกับร้านขายข้าวปุ้นเด้อจ้า ห้องนี้จะเป็นห้อง ห้องนี้ใส่เป็นห้องให้ลูกค้านั่งข้างในเนาะค่ะเนาะ นั่งข้างใน อันนี้แมงไม้หลายจ้ะ ก็เลยปิดไว้จักหน่อย เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิเปิดออกนะคะเนาะ เพราะว่าตอนเย็น อยากให้ลูกค้าได้นั่งกับบรรยากาศบ้านๆเนาะค่ะเนาะ ลมว่อยๆ พัดหมอยแวะๆ นั่งกินก๋วยเตี๋ยวสดฮ้อนๆ กับบรรยากาศริมถนนค่ะ กับแสงไฟสว่างไสว บรรยากาศดีดีพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้มานั่ง ได้มาสัมผัสเบิ่งกับบรรยากาศ ก๋วยเตี๋ยวแชมป์ อาหารต่างๆนะคะ เปิดทั้งวัน เปิดขายเบิดมื้อจ้ะ ปิดก็ประมาณ 2 ทุ่ม หรือว่าถ้าหากลูกค้ามานั่งกินฟรี Wi-Fi นะคะทุกคน ในร้านให้ใช้ฟรีนะคะทุกคน ถ้าลูกค้านั่งขอคือบ่ให้เกิน 3 ทุ่มเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าแม่ค้าอยากนอน โอเคจ้ะ มารีวิวให้เบิ่ง คลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะค่ะเนาะ สิได้ฮู้ความคืบหน้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวแชมป์บ้านเหล่าพรวนเนาะค่ะเนาะ หรือว่าร้านแม่น้องเอ็กต้าเป็นคนขายเนาะค่ะเนาะ นี่ เปิดขาย 8 โมง โอเคจ้า เดี๋ยวสิมารีวิวให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ โปรดติดตามไว้เด้อจ้าเด้อ ความคืบหน้าสิเกิดขึ้นแบบใดเนาะค่ะเนาะ ได้เลยจ้า ทุกมุม เตรียมพบกับน้ำปลาร้า หรือว่าน้ำปลาแดกนัวๆเด้อจ้าเด้อ